กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ที่เราค้างกันอยู่นะครับผมเป็น V Starter Deck Challenge นะครับผมนี่เลย ทั้งหมด 10 กล่อง 1 แพ็คด้านหน้ามี 4 มีบันกิลาสมูลาโอสเป็นจู่โจมต่อเนื่องกับจู่โจมครั้งเดียวอ่ะแล้วก็ Impel ไม่มีอะไรแล้วก็ธาตุยังมี Fairy อยู่เหมือนเดิมกับ Dragon ด้านหน้าก็จะเป็นลายนี้ deck นี้ครับผมมันจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าจะมี 2 ตัวนี้ ซึ่งเป็นVMAX ของคาแม็กกับฟูชิกิบานะ ซึ่งในบล็อกปกติเนี่ยทั้งจู่โจมครั้งเดียวจู่โจมต่อเนื่อง แล้วก็ 2 ยอดนักสู้เนี่ยจะไม่มี 2 ตัวนี้อยู่ในกล่อง เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้าง Exclusive นิดนึงสำหรับตัว Starter Deck ชุดนี้อ่ะก็จะมี 2 ตัวนี้ด้านข้างไม่มีอะไร ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอ เพราะครั้งที่แล้วมาแบบ 10 กล่องซ้ำ5อ้าวเปิดเอนเต้มาแล้ว มันจะไม่มี rate ซองแรกเอนเตเป็นโอนิซูซูเมะนะครับ โอนิซูซูเมะอีกแล้วครับ เป็นโอนิซูซูเมะอีกแล้วปวดหมองไปซ้ำสาม เป็นบุยเซล ยามันมะ ฮึบมาราซึโบมิชึบบุนเซลชื่อเป็นยาจีรอน deck สุดท้ายตึ๊บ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 เป็นเนียรูมานะครับผม10 กล่องของเรา33 deck โอนิซูซูเมะเนาะใบแรกเป็นโอนิซูซูเมะนะครับผมก็จะได้มูแลนวี นี่นะครับผม ถ้าใบแรกเนี่ยได้เป็นบุยเซลเนี่ยครับผมก็จะได้เป็นคาแม็กซ์ V แล้วก็คาแม็กซ์ V Max อีกหนึ่งใบ คือเจ๋งมากเลยนะ คือได้ทั้ง V 1ใบแล้วก็ V Max อีก1ใบเนี่ย อันนี้ก็โอเคคุ้ม ถ้าได้ใบแรกเป็นเนียรูมาเนี่ยก็ EVV แล้วก็ EV V Max ถ้าใบแรกเป็นมาดาซึโบมิเนี่ยเราก็จะได้โคโรท็อก V 1ใบเนี่ยผมถ้าใบแรกเป็นยาจีรอนเนี่ยเราจะได้เนครอสมา V เนาะ เฟินฟูจิกิบานะผมกับฟูจิกิบานะ V Max V V Max เนาะถ้าใบแรกเป็นยันมะยันมะ ถ้าใบแรกเป็นเอนเต้เนาะเราก็จะได้วิกตินี่ V มาเป็นไงบ้างครับ ก็อันนี้อย่างที่เห็นเนาะ สอง deck นี้ เป็น deck มูแลนเนาะ แล้วก็ deck นี้ เป็น deck คาแม็กซ์ ถือว่าโอเคนะ ได้คาแม็กซ์2ตัว เยี่ยมไปเลย อ่ะเป็นไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลย เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย เจอกัน